ตรงนี้แหละ สวัสดีนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายด้านโน้นนะฮะวัดสวนแก้วนะฮะแล้วก็พี่ท่านนี้จริงๆอยู่ใกล้วัดเลยใช่ไหม
ครับอยู่แถวเนี้ยฮะ
อยู่แถวนี้บางบัวทอง
แยกบางปูแยกบางปูนี่เอง
นะฮะ แล้วก็ติดตามอาจารย์มงคลมา1 ปีนะแล้วก็ดูไลฟ์สดว่าที่นี่คนก็เยอะแต่วันนี้ถึงเวลามาพอดีนะครับอันนี้แนะนำชื่อนามสกุลหน่อยฮะ
ครับอิทธิพัฒน์วรสวงครับ
อิทธิพัฒน์
ครับต้อยฮะ
อรสวง
วรสวง
วรสวงนะฮะ
ครับหรือต้อยฮะต้อย
คุณต้อยนะฮะแล้วบอกว่าเป็นรูมาตอยด์นะฮะ
เป็นรูมาตอยด์ครับเป็นมาหลายปีแล้ว
หลายปี
ครับ
แล้วยกแขนไม่ค่อยขึ้น
ยกไม่มันปวดกระดูกปวดข้อ
ปวดข้อ
ครับ
แล้วเมื่อก่อนยกได้เต็มที่ได้แค่ไหนนะ
แต่ประมาณนี้ใส่เสื้อไม่ได้อะใส่เสื้อตัวเองไม่ได้
ใส่เสื้อไม่ได้เห็นบอกก้าวผมก็ยังไม่ได้เลย
ครับใช่
แล้วตอนนี้มาแช่ครั้งแรกเป็นยังไงไหนยกโชว์หน่อย
ดีขึ้นนะ ยกขึ้นเลย
อุ้ย นี่โอ้โหแล้วอีกข้างหนึ่งอ่ะอย่างนี้เลย
ครับ
โอ้โหนี่มีโอ้โหโชว์เลยหยุด
ยกขึ้นได้
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
อ๋อได้ตามไลฟ์สดมาตั้งนาน
ครับ
นะครับแต่ถึงเวลาเนาะอันนี้ท่านได้ยืนยันนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสระผมเองไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะ
ก้าวผมเองก็ไม่ได้
ไม่ได้ต้องใส่เสื้อให้อะไร
โอ้โห ตะกี้เพิ่งบอกผมเลยนะว่าตั้งนานไม่มานะ
ไม่มาเลย <laughs> ถึงเวลา
ถึงเวลาพอดี วันนี้ถือว่าประเดิมแล้วนะเนี่ยด้านนี้
นี่อยู่ใกล้มากเลย
ใกล้มากเนี่ยประเดิมเลยฮะเนี่ยมานั่งตะกี้นั่งใกล้ๆผมตะกี้นะฮะมาแล้วนะวันนี้ ดีเลยแล้วถ้าเกิดใครไม่เชื่อจะโทรมาปรึกษาหรือขอกำลังใจสมมติคนเป็นโรครูมาตอยด์เหมือนกันเนี่ย
อินบอกมาถามได้เลยครับ
ได้ใช่ไหมเบอร์โทรอะไรขอเบอร์โทรหน่อย
ได้ฮะ 080
080
251
251
6728
6728 นะครับอันนี้ถือว่าบอกบุญด้วยกันนะ
ครับ
วัดสวนแก้วนะครับ
ครับครับ
อย่ามัวแต่ดูให้มาเลย
ต้องมาลองครับต้องมาลองครับเห็นผล
ขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณมากๆท่านนี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากๆแล้วก็เดี๋ยวผม
ครับ
ให้ดูในนี้นะว่าเบอร์โทรผมนี่เบอร์นี้ฮะ 081 443 8486 โอโซน KM ดียังไงก็ถาม YouTube เอานะฮะเพจโอโซน KM นะครับ ผมอาจารย์ mongkol srithongpim แล้วก็ประวัติ ดูตามนี้เลยฮะ จบที่ พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับเกียรตินิยมเป็นอาจารย์สอนพลังจิตใต้สำนึกครับวันนี้ก็ถือว่า บัดเดิมหลังจากโควิดนะเปิดแล้วครับใครที่ยังไม่เคยมามาเลยครับ สวัสดีครับ